ดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Pingzah พาตะลุยนะคะแต่เราไม่ได้ตะลุยค่ะเพราะโควิด วันนี้เราก็จะมากินแคมปัสแบบกล่องรสช็อกโกแลตค่ะที่หารสวานิลาไม่ได้เพราะ หมด หมดไวมากค่ะเดี๋ยวกล้องเรือเลย หมดไวมากรสวานิลาเราเลยซื้อรสช็อกโกแลตมานะคะมันจะเป็นประมาณนี้ไม่เคยเจอแบบกล่องเลยนะคะเนี่ย เคยเจอเป็นแบบเป็นถุงรส choco puff ป่ะ choco puff รสช็อกโกแลตแกะกันเลยค่ะนี่มันจะเป็นรอยตัดแกะ อุ้ย ข้างในมันก็เป็นถุงนะคะแต่เป็นเปลี่ยนเป็นถุงฟอยล์แทน เดี๋ยวไปเอากรรไกรก่อนนะคะแป๊บเดียว แป๊บเดียวเป็นไงล่ะ นี่ตัดค่ะ ข้างในก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนรูปทรงเฉยๆ ชิมกัน ว่ารสชาติจะเหมือนเดิมไหมแต่กลิ่นหอมขึ้นนะ ไส้น้อยกว่าที่คิด นี่ ตก มันจะเป็นอย่างนี้ ก็ถือว่า อร่อย
เรียบเรียงคำพูดก่อนถึง ถึงอัด
อ้าว พูดได้ไหม ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ มีอีกอันนึงแต่เราจะไม่แกะนะคะเพราะว่าเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อยมาแกะเนาะ ก็คือเป็นโอริโอที่ทำเป็นอย่างนี้นะคะ น่าจะเป็นแบบ แบบนึงนะ <laughs> เป็นแบบภาษา จีนเชียงหลงเชียงหลงหลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเงี้ยหมดเลย เป็นโอริโอที่เอามาบดให้มันเป็นแบบใส่ไส้ช็อกโกแลตแล้วก็มันจะเป็นแบบประมาณนี้นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แต่เราจะไม่แกะนะคะเพราะว่า ยังกินอันนี้ไม่หมดนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะฝากติดตามช่อง Pingzah พาตะลุยด้วยนะคะ